สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เนาะทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ามื้อนี้แอดมินก็นำแนวทางมาแบ่งปันเช่นเคยเนาะจ้ะเป็นมัดรวมสี่ลาว มีลาวสตาร์ ลาว vip สตาร์vip สามัคคี vip หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี สินำไปเป็นแนวทางในลาวสามัคคีก็ได้เนาะจ้ะเนาะมัดรวมไปหาลาวก็ได้ แนวทางที่แอดให้ไปกามีเขามีหลุดปะปนกันไปในแต่ละมือเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะแนวทางกะ เขาหลุดปะปนกันไป เด็กต่ำกว่า สิบแปดก็ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะจ๊ะเนาะแนวทางที่ใดมากก็นำมาแบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะผลวันที่หนึ่ง ก่อนเราจะไปรับชมแนวทางวันที่สอง ผลวันที่หนึ่งมาจากลาวสตาร์ ลาวสตาร์ผลที่ออกห้าสองสี่กับศูนย์ห้า ห้าสองสี่ก็หลุดนะจ๊ะศูนย์ห้าก็หลุด ส่วนลาว vip แปดหนึ่งหนึ่ง แปดมาหลักร้อยได้เป็นเด่นวิ่งเนาะจ๊ะส่วนห้าแปด ห้าแปดเข้าเด่นแปดวิ่งรูด ตัวเจาะไม่มาเนาะจ๊ะเนาะกะหลุดไปลาวสตาร์ vip หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสองหลุดเจ็ดเจ็ดก็หลุดนะจ๊ะลาวสามัคคี vip ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่งก็หลุดแปดห้า แปดห้าเข้าเด่นแปดวิ่งรูดนะจ๊ะตัวเจาะไม่มานะจ๊ะเนาะการูดไปนะจ๊ะพี่น้องจ้าเขาเฉพาะตัวเด่นวิ่งรูดนะจ๊ะในรอบนี้เนาะ เด่นวิ่งรูดมาลาว vip กับลาวสามัคคี vip เนาะส่วนตารางวัน สองมาเนาะจ๊ะศูนย์ก็มาเนาะ หกไม่มาเจ็ดมาเนาะจ๊ะสามารถนำไปรูดไปวิ่งได้สบายเนาะจ๊ะในตารางวันก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะสายรูดวิ่งเนาะจ๊ะกะ ตัวเจาะเฮากับบ่มาเนาะตามต่อจ้าของวันที่สอง วันที่สอง ให้เด่นที่ ศูนย์กับห้าเนาะจ๊ะเนาะศูนย์กับห้าตารางวันแปด เจ็ด สองหนึ่งเนาะสามารถนำไปรูดไปวิ่งเนาะจ๊ะหรือว่าจะไปจับใส่ตัวที่มีอยู่ในใจอยู่แล้วก็ได้เนาะตัวเจาะมีศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ห้าหนึ่ง ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า สองตัวเน้นไปกลับนะจ๊ะ เน้นไปกลับ ส่วนตัวเน้น ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ห้าหนึ่งห้าเจ็ดเนาะ หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะจ้ะเนาะมักชอบก็อย่าลืมกลับหางกลับหัวเอาเนาะ มีตัวมักตัวชอบก็จดได้แคปได้เนาะจ้ะหยิบจับไปใส่เป็นแนวทางวิเคราะห์พิจารณาเอาไปเปรียบเทียบวิเคราะห์เบิ่งหลายๆเจ้าเนาะจ้ะเพื่อมีตัวมักตัวชอบตัวเด่นที่แอดให้ศูนย์ห้าวิ่งรูดตารางวันมีแปดมีเจ็ดมีสองมีหนึ่งเนาะสามารถนำไปจับใส่ตัวที่เฮามักเฮาชอบได้ถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้เน้นให้เนาะส่วนตัวจอที่แอดเจาะได้ก็มีศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ห้าหนึ่งห้าห้า ห้าเจ็ดห้าเก้าเนาะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆเนาะไว้พอกันคลิปหน้าแนวทางหน้าสวัสดีค่ะ